แต่แล้ว ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามดีครับ ติ๊กตอก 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 พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับ ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับเป็นไงบ้างครับ โดยรวมก็มีอะไรที่พอปังอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อยากให้ดวงคุณด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องจิตใจเข้มแข็งครับ ไม่ผิดศีลก็กาเมและอย่าอารมณ์สองขั้วแล้วจะดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สองบ้างเนาะโดยรวมเป็นไงบ้างครับ โดยรวมมันก็มีอะไรที่อาจจะ drop ไปบ้างนะครับ แต่อยากให้ดวงคุณด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องทนทนและรู้จักรักและเห็นคุณค่าตัวเองครับ และรู้จักดีลคนเก่งๆให้เป็น และจิตใจโฟล์แล้วจะดีเองนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของคนเลือกที่เลือกไพ่ที่สามบ้างครับเป็นไงบ้างเนาะโดยรวม โอ้โหถือว่าไปที่สุดแล้วปังมากอยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่า เลิศเหมือนกันนะคะ ขอเพียงแค่คุณกล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยครับ ใจเย็นนิดนึงซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วบอกปังคนมากปังสุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ยกชุดไพ่นะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามไม่ใช่เด่นที่สุดนะครับเดี๋ยวอนุญาต ยีไปที่ ชุดที่สามเด่นสุดนะครับ เพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่า ชุดอื่นนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์กดกดเพลงขายใจด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวน กดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจริญหมอนี้ สวัสดีครับ